เป็นว่าที่เจ้าภาพ
แม่นหยังเนาะ
อันผู้อยู่บ้านเพิ่นฝากว่าเอาจังไดก็เอาซีนมาให้จักตอนนี่เด้อ
แม่นหยัง แม่นหยังนี่ ตายแล้วถุงสิมาใส่
คือหวดควันนี่เมียข่อยสิดา
สายไฟได้นี่
เออ
ได้ซีนไปห่อสมบ่ได้พ่อหาสิบห่อ
มันสายไฟ
มา ห้าสิบห่อเนี่ยมันบ่เป็นหน่อยได้ตัวสองห่อกูก็ว่าหลายพ่อแห้งแล้ว
เอานั่งนานอยู่ เอานี่
ว่า
เอาเนี่ย
เอาเอาก็จะว่าฉันว่าซีนละขอแน่ฮะมัน
นี่ยัง
เออเลี้ยวการเลี้ยวงานเดี๋ยวก็จะให้ดอกขาจักไปแจกเส้นผักขี้เหล็ก
เออ
โอ
แต่ว่าเดือพ่อแห้งแล้วหมอลำมันสร้างโคตรแม่โคตรพ่อมันอย่างคือบ่มาจัก
้
การเดินทาง
เทีย
เขาไก่ที่
เดินกะสิเดินโพดมาขึ้นขึ้นมาเล่นผู้เดียวสุรินทร์หนึ่ง
มันก็ไก่อยู่ได้ล่ะ
เออ
เอาหมอลำมาขึ้นนั่นนั่นเถอะ
ถามหมอลำถาถามหมอลำ
สายไฟเออ
หมอลำมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประท่านโทษเถอะ
เนี่ย
แม่นผู้ใดล่ะนี่
หมอลำตัวแต่งตัวแบบนี้คันแต่งตัวแบบนี้ไปตัดอ้อยหมาก็ไล่ข่อยเท่านั้น
อาขวบมึงเอ้ยสุดหมอลำนะขันบ่มีเหลี่ยมกูว่าพระขึ้นห้านครับ
ว่าวเป็นทางรถไฟให้เจ้า
แม่นหยังข้างรถไฟ
ล่าง
อาขวบเอาเสียเวลาเวลาล่ำถอดเดือตื่นเที่ยงคืนไปแห้งดอก
เอ้ยเขาบ่เห็นให้เจ้าภาพเสียหนาดอกจ้างตั้งแสนแปดผู้หลัก
เอาเอาพูดเลยน้องเฮ้ยจ้างหมอลำงูบ่พ่อก็จ้างหมอลำสิ่งอย่างเดียวพร้อม
ฮะ
จ้างหมอลำสิ่งมานำพร้อม
เอามีหมอลำซิ่งพร้อมบ่
เอาก็สองวงสองขนาดเอาตีตัวข่อยบ่เอายิ้วมาใส่พร้อม
เอาว่าเรื่องนี้มีประชันกันเด้อ
เอาประสันเด้อเนาะเฮ้อ
โอ้
มื้อนี้สิลำเลียงหยังล่ะพอ
มื้อนี้บอก
เออ
จัดเสนอตามเจ้าภาพขอ
วายเอาจักสี่ข่อยมักมักเลี้ยงนี่แหม่
เรื่องไหน
อ้าวเลี้ยง ไอ้อีรจนาเรียกครูเลี้ยงหยังก่อน
โอ้สังทองงอปลา
เอ อนี่ล่ะ
หมู่คอยซ่อมตั้งแต่เดือน สิงหาคม
แสดงว่าเข้ากันขนาด
เออ
เอาเอาต่อต่อแต่ฟังหมอลำสักวันเลิกงานแล้วข่อยสิห้อยให้ดอกซีนนะนะ
เอาเอา
เอา คือมีพันโล่งมานั่งเฝ้า
อบต อบตครับผู้เปิดงานนี่ครับประธานนี่ครับ
เจ้าอย่าไปว่า
อบต
มันเมามันถ้อยเจ้าลุก
โอ้อบตแต่งตัวก็เป็นตะเกียงขามให้
มันคือข้างมามือนี่จะจะไปว่ามัน
เออมือนี่เสนอเรื่อง
เรียงอย่าง
สังทองเงาะปลาตอนรจนาเรียกครู
นี่ล่ะข่อยมักอันนี้ล่ะเอาเขาเลี้ยงเลยมันเดือดแล้วมันสิแจ้งก้อน
เอาฟืม
นี่หยังฟืม
คีย์บอร์ด
ฟังเรียงตั้งต่อ
ผู้ฟังเอ๋ย หิมแดงๆเป็นปากเง หิมแปะๆมันปีกบาง หิมมีขนอยู่ข้างสีมาร้อนต้อนแต้นเขาเอิ้นดอกว่า หี และหิมฟังสีเป็นท่านกวง หิมเมืองหลวงแม่นตลาดธาตุพนมตั้งอยู่หิมแม่น้ำโขงกวงตะฟังเนิน
มันล่ำ
เนี่ย
ว่าผ้าคนนี้จากหิมนะเนาะ
เป็นยัง
อุยานมืนตะลิงหิม
เอาเรื่อง
มันย่างมืนหิม
เออ
เอาเขาเลี้ยงสมอลำจ้า
โอ้เขาเลี้ยงเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อืม ข้าพเจ้าเอง ให้นามอยู่แล้วว่าพญาสาโท
เดี๋ยว สาโทจังไหนเลี้ยงนี่ว่าสามนไปจังสั่นตีเนาะต่อ
สามนมันบ่เมา สาโท
เออเอาแล้วแต่มึงสิว่าไป
มึงก็บ่ว่าสี่สิบรถ
มันก็เข้ากัน
ข้าพเจ้าเองให้นามอยู่แล้วว่าพญาสามน
เออ
ปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาสานาน มีลูกสาวอยู่เจ็ดคน ส่วนหกคนน่ะถือเขาเซิงแล้ว
ว่าจังสั่นได้ผัวเหมือนสุคนแล้ว
เอาได้ผัวมันก็ต้องเขาเซิงที
แล้วแต่มึงสิว่าสั่น
เหลือลูกสาวล่ะผู้ขายังบ่ทันได้ถือเซิงน้ำมูอยู่
ไปเนาะ
อยากให้มันได้ลูกได้ผัวอยากให้มันมีครูมีคิงหาองค์ชายร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองมาให้มันเรียกมันก็บ่มักอีปอบทางใส่มันนี่
มาด่าลูกคัก
จักมันมักผู้ใดเมื่อนี้สิเอิญมันขึ้นมาประหารจากข้าวเบอร์ก่อน
โอ้ประหารจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
ประหารจังไหน
ประหารด้วยคำเว่าคันมันบ่เอาผัวสิขับไล่มันหนีจากบ้านจากเมือง
เออถือกล่องถือกล่อง
นี่แหละอีรถอีแตก
รถแต่หน้าจะซื้อรถอีแตก
เออนี่แหละอีรถจะนา
รถอีแตก
ออกมาหาป่าปลาเบิ่งดู
ป้าป้า
สาวหมอลำคือน้องต้องจำจรไก่เทียน หาเต้นกินล้ำกินบางคนมองว่าตำต่อยคนคอยเย้ยเหยียดยัน
โอ้มวนเนาะเว้ย
เอ้า สวัสดีเสด็จแม่ เสด็จแม่เพคะ
สิมาเพขาเพดากอย่างอีหาทางใส่มึง
เอาเนี่ย
กูแม่เจ้าภาพ คุณแม่พอมึงนั่งอยู่ทั้งบัลลังก์คุณแม่
เอาแม่เจ้าภาพจะได้มั่งนั่งทั้งห้านฮะนี่
เอากูเตรียมไปแจกตีบ
โอตี
ถ้าเสียงดีในตีบกูว่อนรถ
โอ้
ถ้าเสียงบ่ดีไม่ได้ตีนแดกเขาป้า
สวัสดีเสด็จพ่อเพคะ
เออความสุขจะมีแก่พอทะลุกเอ้ย
มีแก่เจ้า
ฮะ
ทาง
เนี่ย
นี่ที่ลูกสาวหลาเพราะว่าว่าท่านได้ผัว
นี่แหละลูกสาวหล่า
โอ้ยมันก็บ่เป็นตาได้
ไปอยู่กับเขา
ดูซื่อๆเนี่ยเป็นอย่างอยู่
เสด็จพ่อพิธุระปั๊บบังอีหยังกับลูกว่าทราบเพคะ
ไม่ได้มีทุนละอีหยัง พ่อหนึ่งหมื่นแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นอย่างไรคะ
อยากให้มึงนะเอาผัว อยากให้มึงน่ะมีลูกมีผัวมาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อพ่อน่ะเฒ่าสะแลแก่สลาจักมือใดสิลงกับโลกจากเถื่อหนึ่ง
เออมันก็บอกแปลนโพ
อยากให้มึงได้เอาผัวมาอยู่น้ำปกครองบ้านปกครองเมืองมึงสิเอาบอ
เสด็จพ่อเพคะ รจนายังมาหมักผู้ใดเลยไปกับผู้ใดไปผู้ใดถือตารจนา
โอ้ยมึง
บอกมามันเป็นไปบ่ได้ เดี๋ยวนี้มีคนมาบอกพอนี่ว่ามีบักเงาะอยู่หัวไห้ไปหน้ามือนี่สิเอิญมันมาให้รจนา
รถมากมากบักงอเพคะ
มึงบ่มาบักเงาะมึงมักหยัง
มาบักทุเรียน
อีหาทางทองมึงมันแนวสเต็ก
สแตกเขาหลายๆที่แบบทุเรียนเบาหวานที่คุกข้อมึง
บักก้อนเนี่ยซื้อคน
โอตี
พอสิเอิญมาให้เรียกเจ้าสิเรียกก็
หม่อมฉันว่าต้องการเพคะ
หมอลำซิ่งมาแล้วจ้า หมอลำซิ่งมาแล้วหมอลำซิ่งใหม่จากรถสดจากตลาดสดหนองสองห้อง หมอลำซิ่งมาแล้วหมอลำซิ่งเกตเอหมอลำซิ่งพานโหนกระแสมาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะเจ้าลูก
ครับ
ภาพกับลูกกันเดียวกันละ
หาท่านทองมึงเอ้ยไปสัญญากูเขียนไปว่าสามทุ่มถึงซอดแจ้งโคโลอันนี้มันใกล้สิแจ้งไปแห้งแล้วสุมสั่งเรียกสั่งงานอีหยังอยู่
โอ้ขอโทษอะไรค่ะนาฬิกาหนูตายค่ะ ตอนนี้หัวก็ตะเว้นเทียงอยู่นาฬิกา
ไอเป็นต้องเป็นคณะนาฬิกาตายคณะนาฬิกาบ่มีสุขกับสิบ่ท่านงานกูตี
โอ้ยหนูทำงานตามเวลาค่ะว่ารวงบัดดังงานประนันค่ะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
จ๋าเหอ
เลี้ยงศีลเฮาเพราะท่านแล้ว
มึงนั่งสักกันมาก่อนสิมาฆ่าสินซาดากยังเดี๋ยวนี้หมอ
เอาล่ะวันนี้มาแต่หอดแล้วขอกราบคุณพ่อคุณแม่คุณไปดอนมาด่าคุณ
เออนี่นะอีหลจนา
พอนะ
แต่งกัน ขอท่านมึงบ่ได้
เดี๋ยว
พอต้องมีลูก
เดี๋ยว
หยัง
เดี๋ยวเมียเจ้าภาพค่ะ
ไม่หยัง
อันจ้างมาแล้วมารับสิ่งจ้างมาหยังค่ะซุปรองสารพัดเนี่ย
ลองสารพัดจังไหนอันนี้หมอลำมูจ้างไม่
หมอลำค่ะ
หมอลำหมู
เออ
โอ้อีปอบซุปโคตรมึงผู้ให้แม่มันก็ได้ประเดี๋ยว
จะไป
ป้านี่ตีนางเอกหมอลำหมูอ่ะ
นี่ล่ะ
โอ้ยใส่มงกุฎมาคือผู้พนันพอตังซ้ำจังแต่มึงเนี่ย
มึงสิมาลิงมึงก็คือบ่มา
บ่กล้าว่า
เจ้าภาพ
จ๋าเหอ
แม่นไผหัน
อันนี้หมอลำกอ